ไปที่จังหวัดสงขลานะคะพาไปเล่ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะนำจิตอาสาพระราชทานค่ะรวมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ที่โรงเรียนวัดเจริญราษฎร์ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะนำจิตอาสาพระราชทานจิตอาสากาวซุนเซและก็จิตอาสาภาคประชาชนรวมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชระดับจังหวัดกิจกรรมก็มีการมอบกล่องความสุขการมอบชุดยาพระราชทานพร้อมกับมอบหน้ากากอนามัยให้กับโรงเรียนและก็วัดรวมจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นกิจกรรมปลูกต้นไม้การปล่อยสัตว์น้ำได้แก่พันธุ์ปลาตะเพียนขาวพันธุ์ปลาสุลต่าน จำนวน ห้าหมื่น ตัวนะคะแล้วก็กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดเก็บขยะมูลฝอยตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้เพื่อสร้างความร่มรื่นแล้วก็มีความสะอาดสวยงามให้เกิดขึ้นในพื้นที่เพื่อที่จะร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้พร้อมทั้งจะปฏิบัติตนเป็นคนดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ตลอดระยะเวลาการครองราชย์ตราบจนกระทั่งเสด็จสวรรคตทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ประเทศชาติบ้านเมือง ทรงเป็นกษัตริย์นักรบปกครองอาณาประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ทรงนำพาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองทางด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์ การค้าและสถาปัตยกรรม ทรงมีพระปรีชาด้านศิลปะวัฒนธรรมค่ะทรงพระราชทานวรรณคดีไทยอย่างเช่น สมุดโคดคำชั้น พาลีซ่อนนอง ราชวัตรคณะรัฐมนตรีค่ะก็เลยมีมติถือเอาวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อจะน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ